สวัสดีครับทุกท่านนะครับ วันนี้มารับชมการวิเคราะห์ทองคำประจำวันที่ ห้า พฤษภาจนไปถึงวันที่ เก้า พฤษภาเรามาดูโครงสร้างหลักๆกันนะครับ สิ่งแรกที่เราต้องเข้าใจนะครับ ทองมีการเทขายจริง แต่อัตราการสวิงล่าสุดนะครับ มีการเทขายไม่ถึง ห้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์ นะครับ ซึ่งนั่นหมายความว่าทองกำลังไปต่อนะครับ ทำไมเราต้องเชื่อเหตุผลว่าไม่ถึง ห้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์ ทองทำไมยังไปต่อ เราไปดูเหตุผลกัน ในทฤษฎีของ Fibonacci อาร์ แอล สาม ที่เรียนจากสิงคโปร์มาเนี่ย เขาบอกว่าถ้าอัตราการเทขายลึกไม่ถึง หกสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ตลาดจะยังไม่พักตัวซึ่งไปต่อ ซึ่งตอนนี้ตลาดเป็นแค่การย่อตัวเท่านั้นสำหรับการซื้อรายเดือนไม่ต้องห่วงยังไงก็ขึ้น เรามาดูรายวันนะครับ การจับ Fibonacci เนี่ยมันจับตามขึ้นสูงเพื่อหาตำแหน่งซื้อ ซึ่งที่ผ่านมาและอดีตที่ผ่านมาไม่เคยมีตรงไหนเลยที่ตลาดลงมาถึง หกสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ซึ่งตอนปัจจุบันนี้ก็เช่นกัน และเรามาดูเหตุผลของการ break trend line ว่าถ้า break แล้วตลาดจะไปไหน เรากลับมาดูตลาดปัจจุบันของเรานะครับ สิ่งที่เราทำคือการจับสวิงตามขึ้นสูงเพื่อหาตำแหน่ง แรงเหวี่ยงของราคาเมื่อเราจับตามขึ้นสูงขึ้นไป มันจะเห็นว่าตำแหน่ง สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ซึ่งเป็นตำแหน่งสำคัญก่อนหน้านี้นะครับ ที่ตลาดลงมาและแตะ สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ตลาดดีดกลับ เราจะเห็นแบบนั้นใช่ไหมครับ อย่างนั้นเมื่อเราจับสูงลงต่ำเราจะเห็นว่าตลาดพยายามขึ้นจริงนะครับ พยายามขึ้นมากๆ แต่ไม่ชนะ สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เหมือนกัน ซึ่งนั่นหมายความว่า ตำแหน่งการซื้อจาก สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ข้างล่างมา มีแรงเทขายอย่างมาก ซึ่งปัจจุบันเราจะเห็นว่าทองมีการลงมาถึง สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ และเลยนิดหน่อย นั่นหมายความว่าแนวต้านอาจจะไม่ชนะได้แล้วนะครับ อาจจะไม่ได้ทำ all time high ให้เราเห็นในรอบ หนึ่ง ไตรมาสนี้นะครับ จากนี้ไปนะ หนึ่ง ไตรมาสอาจจะไม่มี all time high ซึ่งเมื่อเราจับ Fibonacci สูงลงต่ำตีเฉียงลงมา เราจะเห็นว่าทองได้ทำการพักตัวนะครับ ยืนตัวได้ ซึ่งเป็นตำแหน่งนี้เป็นตำแหน่งรับนะครับ สลับต้านเนาะ รับที่สลับมาเป็นต้าน ซึ่งตอนนี้ทองกำลังท้าทายกับ ต้านนะครับ มันจะมีการโฟโม มีการเชื่อ มีการโพสต์แบบติดดงติดดอย ทำให้สภาวะจิตใจคนเปลี่ยนแปลงและกลัว เมื่อเราจับ Fibonacci สูงลงต่ำไปชิดนะครับ เราจะเห็นว่าทองเข้าสู่นะครับสภาวะเลเวลหนึ่ง ก็คือการท้าทายของการเทขายนะครับ ราคานี้เลยนะครับ ประมาณ สามพันสองร้อยแปดสิบ จนไปถึง สามพันสามร้อย ทุกคนจำนวนมากนะครับ กลัวการติดดอยและมีการเทขาย ซึ่งสภาวะจิตใจของคนเนาะ อยู่ในสภาวะตลาดนี้ ซึ่งถ้าเราเป็นนักเทรดนะครับ long time หรือรายเดือน ผมเชื่อว่าทองยังไงก็ขึ้น หนึ่งนะ ทองยังไงก็ขึ้นนะครับ แต่ถ้าคุณเล่นรายวันรายสัปดาห์ ใช่ครับ มันอาจจะมีการ retest นะครับ อาจจะมีการขึ้นยืนได้ retest แล้วค่อยไปต่อ อันเนี้ยเป็นแบบเนี้ย การที่มันจะไปต่อได้นะครับ ตลาดต้องขึ้นไปถึง หกสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ของ curve ล่าสุดของการเทขายลงมา ซึ่งตำแหน่งที่มันจะท้าทายตัวเองนะฮะ ทองนะฮะ สามพันสามร้อย เป็นตำแหน่งที่มันท้าทายตัวเองว่าจะไปต่อหรือจะลงต่อ นะครับ แต่ถ้าทองไม่สามารถชนะราคา สามพัน สองร้อยแปดสิบ นะครับ ซึ่งเป็นต้านสลับรับตรงนี้ ทองจะลงต่อ จะลงไปถึงไหนครับ ถ้ามันไม่ชนะแล้วกัน นะครับ ถ้ามันไม่ชนะเราจะจับกราฟแบบนี้ใช่ไหม กด copy paste ไว้ต่ำที่สุดนะฮะ มันจะลงมาถึงนะครับ ราคาประมาณ สามพันหนึ่งร้อย นะครับ จนไปถึง สามพันหนึ่งร้อยห้าสิบ นะครับ ซึ่งเป็นตำแหน่งเนี้ยเป็นตำแหน่ง หกสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ของของทอง ซึ่งเป็นตำแหน่งต้านเมื่อก่อน มันต้องสลับมาเป็นรับนะครับ ต้านสลับเป็นรับ รับสลับเป็นต้านเนาะ ตรงนี้นะครับ ซึ่งเป็นตำแหน่งเนี้ยมันเป็นตำแหน่งสำคัญนะครับของตลาด ถ้ามันไม่ชนะ ทองจะลงต่อยาวเลยนะครับ จนไปถึง สามพันหนึ่งร้อยห้าสิบ นะครับ จนไปถึง สามพันหนึ่งร้อย นี่คือตำแหน่งรับอีกตำแหน่งหนึ่ง แต่ แต่ แต่ถ้ามันไม่หลุดนะ แต่ผมเชื่อได้เลยครับว่ามันหลุดนะฮะ มันหลุดได้แน่ๆนะครับ เราต้องมาลุ้นกัน ทองกำลังอยู่ในการชักเขย่อนะฮะ ระหว่างคนที่เชื่อว่าลงต่อ กับคนที่เชื่อว่าขึ้นต่อนะครับ ไม่ว่าจะมุมไหนจะเกิดขึ้นนะครับ เราต้องอยู่ในตำแหน่งที่ได้เปรียบที่สุดนะฮะ นั่น นั่นหมายความว่าถ้าเราจะซื้อเราต้องซื้อตามชั้นลำดับของราคา เข้าได้ตำแหน่งดีนะครับ แล้วก็รอคอยมา โอเคครับทุกคน เรามาดูผลการโหวตที่ทุกคนอยากให้เรานะครับ อยากจะถามว่า buy หรือ sell ดีครับนะครับ สำหรับผม ผมแนะนำเลยว่าถ้าทองตอนนี้เน้นเล่น buy ดีกว่า เพราะเราได้เปรียบนะครับ มันจะมีจำนวนมากที่กลัวตกรถรีบเข้าตอน สามพันห้าร้อย สามพันสี่ร้อย และ สามพันสามร้อย ซึ่งถ้าเราอยู่ตำแหน่งนี้คือตำแหน่งได้เปรียบ ผมแนะนำว่าเล่น buy ดีกว่านะครับนะฮะ ส่วน ซิก นะครับ เอส ไอ จี การวิเคราะห์ด้วย เอส ไอ จี ใช่ไหมครับ การวิเคราะห์ด้วย เอส ไอ จี เราใช้แล้วครับนะฮะ อย่างนั้นเราไปดูวิเคราะห์ด้วย เอส ไอ จี กันดีกว่านะครับ ก่อนทองจะลงมาเนี่ย เราสามารถวิเคราะห์ยังไงครับ ก่อนทองจะลงมา สิ่งที่เราทำคือใช้สูงที่สุดกับสูงที่สุดเนาะนะครับ ดึงลากลงมานะครับ ดึงลากกด กด กด copy paste อ่า เดี๋ยวเราไปดูหนึ่งชั่วโมงแล้วกัน นะครับ กด copy paste ลากลงมานะครับ เพื่ออ่านโครงสร้างว่าทองจะลงไปถึงไหนใช่ไหม เนี่ย ทองจะลงมาถึงเนี้ยประมาณเนี้ย แล้วมันดีดกลับนะครับ ตอนนี้มันพยายามดีดกลับนะครับ ข่าวของนันฟาร์มมันบอกยังไง ข่าวของนันฟาร์มบอกว่าถ้าทองนะครับ มันต้องขึ้นต่อเนาะ มันต้องขึ้นต่อนะครับ แต่ แต่สิ่งที่เกิดขึ้นคือทองกำลังท้าทายกับสิ่งที่เรียกว่า trend line ตรงนี้นะครับ trend line ตรงนี้เนาะ นะครับ เห็นไหม ตี trend line ออกมานะครับ ตรงนี้นะ กด copy paste ไว้ต่ำที่สุด เราจะเห็นว่าโครงสร้างของตลาดเนี่ย มันสมควรจะลงมาข้างล่าง แต่ถ้ามันลงไม่ได้นะครับ ผมเชื่อนะ ถ้าใช้ด้วย เอส ไอ จี เนี่ย ทองยังไงก็ขึ้น วันนี้ทองยังไงก็ขึ้นนะครับ ยัง ยังไม่ได้ลงต่อ ถ้าดูด้วย เอส ไอ จี นะ ทองยังไงก็หลุดเส้นบน เพราะว่าตลาดที่ ที่มันควรลงมาเนี่ย มันควรลงมาถึงข้างล่าง ใช่ไหม พอมันลงมาไม่ถึง ทำ ทำ pattern ไม่สมบูรณ์ ตลาดมันจะหลุด trend line ข้างบน แล้วก็วิ่งอยู่กรอบบน อย่างนั้นการเช็คบนทำยังไงครับ เช็คล่างเราเอาบนกับบนมา มาแตะกัน เช็คล่าง เอา อ่า เช็คบน เอาล่างกับล่างนะ กด copy paste ไว้สูงที่สุดนะครับ ตามลำดับราคา เราจะเห็นว่าตำแหน่งที่ทองต้องขึ้นไปท้าทายนะครับ ตามที่ผมบอกเลยด้วยหลักการ Fibonacci เมื่อกี้ มันคือ สามพันสามร้อย ซึ่งนะครับมันตรงกับ เอส ไอ จี ด้วยซ้ำนะครับ จับ Fibonacci สูงลงต่ำนะครับ สูงลงต่ำเนาะ เราเห็นว่าตำแหน่งที่มันต้องขึ้นไปท้าทายประมาณ สามพันสามร้อย ขึ้นถ้าตลาดขึ้นไปได้นะครับ จาก curve ตรงนี้เนาะ ตลาดขึ้นไปได้นะครับ ตลาดจะต้องยืนเหนือได้ แล้วก็ retest อาจจะ retest ตรงเดิมแล้วก็ไปต่อแบบนี้ได้ นี่คือ เอส ไอ จี นะครับ โอเค เราไปดูต่อนะครับ ส่วน Fibonacci Advanced นะครับ อันนี้ต้องแยกเป็นการวิเคราะห์เฉพาะดีกว่า เพราะว่าถ้าแบบเนี้ยมันไม่ทัน มันเยอะนะครับ เดี๋ยวเราจับจากหัวข้อตรงนี้นะครับ ใช้ Fibonacci Fan เพื่อ confirm จุดเข้าของของอะไรครับ จุดเข้าของ Fibonacci นะครับ เราจะรู้อยู่แล้วครับว่า Fibonacci การจับ Fibonacci เนาะ เราจับตามขึ้นสูงเพื่อหาตำแหน่งการซื้อ จับตามขึ้นสูงเพื่อหาตำแหน่งการซื้อ ซึ่งตลาดต้องลงมานะครับ ลงมาให้ถึง สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ไม่ลงต่อ retest ขึ้นไป ถ้าขึ้นไปแล้วเจอ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ สองรอบไม่ลงต่อแสดงว่าตลาดจะลงใช่ไหมเนี่ย สี่สิบห้า สี่สิบห้า ใช่ไหมฮะ อย่างนั้นเมื่อเราใช้หลักการแฟนเข้ามา confirm ตำแหน่ง เราต้องจับแฟนจับตามขึ้นสูงเหมือนเดิมนะ แต่ไป high ล่าสุดนะครับ จับตรงนี้นะครับ เราเราไม่ได้จับข้างบนนี้นะ อย่างนั้นเราจะเห็นว่าตลาดต้องลงมานะครับ ต้องลงมาให้ถึงนะครับ ต้องลงมาให้ถึงเส้นนี้ คือมันต้องเข้าตำแหน่งซื้อและอ่ะเข้าตำแหน่งซื้อถูกต้องเข้าตำแหน่งซื้อ แต่แฟนเนี่ยเป็นตัว confirm ตำแหน่งซื้อ หมายความว่า real segment เป็นจุดกลางอาณาเขต ส่วนแฟนเป็นจุด confirm นะครับ การยิงนะครับ ไม้แรกนะครับ แล้วก็ไม้สองนะครับ ไม่เบรกแสดงว่ามันต้องบินขึ้นไป ถ้าด้วยหลักการ Fibonacci อาร์ แอล สาม กับ Fibonacci Fan แล้ว ผมว่าตลาดยังไงก็ขึ้นครับ อย่างนั้นจำนะครับ realistic man กลางอาณาเขต ส่วน Fibo Fan นะครับ ยืนยันคำสั่งยิงนะครับ นี่คือตำแหน่งที่แม่นยำที่สุดด้วย Fibonacci อาร์ แอล สาม นะครับสำหรับท่านใดอยากจะรู้เรื่องอะไร คอมเมนต์ใต้ล่างมาเลย เพราะว่าสัปดาห์ถัดไป เราจะเอาสิ่งที่ท่านอยากรู้มาวิเคราะห์ทั้งความรู้ทั้งประโยชน์ต่อทุกท่านเลยนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์และกด subscribe ไว้ด้วยนะครับ